I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide 'cause they only blinding. Go away and go from the bad guys, follow my advice, don't stand
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกครั้งกับ Crime Tales เรื่องเล่าคดีดังที่อยากให้คุณได้ฟัง แจ้งไว้ก่อนนะคะ เรามีเนื้อหาที่ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีรับฟังค่ะ หรือถ้าอยากฟังจริงๆ เพื่อเป็นกรณีศึกษา แนะนำให้มีผู้ใหญ่อยู่ฟังด้วยนะคะ จะได้ให้คำปรึกษาได้ค่ะ ขอเริ่มเลยแล้วกันค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อวันที่ แปด เดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรื่องมีอยู่ว่าชายเจ้าของจังยัดหรือสถานที่เก็บรถเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ชื่อว่า Bruce หายตัวไปอย่างลึกลับ ภรรยาของเขาพยายามโทรหาก็ไม่มีการรับสาย เธอจึงตัดสินใจโทรหาน้องชายของ Bruce ชื่อชัก ให้ช่วยไปดูสามีเธอที่จังยาร์ด เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆก็หายไป ชักตัดสินใจไปดูที่จังยาร์ด พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้น สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำเอาช็อก เขาเจอพี่ชายของเขานอนอยู่ที่พื้น แต่ไม่ทันได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น เขาก็รีบแจ้งตำรวจ ตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุ พบว่ามีโทรศัพท์ตกอยู่ข้างๆ อย่างที่ทราบกันค่ะ สมัยก่อนยังมีการใช้โทรศัพท์แบบบ้านอยู่ ตามที่เห็นคือสายโทรศัพท์ยังพาดอยู่ข้างๆ ร่างของบรูซ เหมือนมีการใช้โทรศัพท์ก่อนที่จะเสียชีวิต สภาพศพคือโดนยิงเข้าที่กลางอก ปกติแล้วบรูซมักจะเก็บเงินประมาณ สองพัน ดอลลาร์ เอาไว้ที่กระเป๋าเสื้อเสมอ ตอนนั้นตำรวจไม่พบเงินเลย ก็เลยสันนิษฐานไปว่าน่าจะเป็นการปล้นทั่วๆไป มองเผินๆมันดูจะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์คดีอาชญากรรม ใช้เทปแปะตามเสื้อผ้าของบรูซ พวกเขาไม่เจอหลักฐานเพิ่มเติมใดๆเลย เจอแค่ผมของบรูซเองเท่านั้น เจ้าหน้าที่พยายามหาหลักฐานเพิ่มเติม จากทั้งที่จับประตู ตามพื้นไม่มีแม้แต่รอยเท้าของผู้ก่อเหตุ สถานที่เกิดเหตุมันดูสะอาดเกินไป เหมือนคนร้ายจะรู้ว่าควรจะต้องระวัง จะหยิบจะจับอะไรต้องใส่ถุงมือตลอดเวลาแบบนั้น มาถึงโทรศัพท์ที่ร่วงอยู่ข้างศพของบรูซ ตำรวจอยากรู้ว่าใครคือคนสุดท้ายที่คุยกับเขา แต่ก็ไม่มีใครแจ้งเบาะแสเข้ามาเลย ทีนี้เรามาดูประวัติของบรูซกันสักนิดนะคะ บรูซคือชายอายุประมาณ สี่สิบแปด ปี ก่อนหน้านี้ หก เดือนที่แล้ว เขาเพิ่งแต่งงานกับ Sheree Sheree เป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนั้นบรูซกำลังจะรับลูกทั้งสามของ Sheree เป็นบุตรบุญธรรมค่ะ ดูเผินๆเหมือนทุกอย่างดูดีนะคะ บรูซเป็นคนขยันและทำงานหนัก เขาทำงานสองที่คือที่ junkyard ของเขาเองกับที่ General Motors หรือ จี เอ็ม นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆของเหยื่อบอกว่าทั้งคู่เป็นคู่แต่งงานที่มีความสุข น่ารัก ดูรักกันดี Sheree มักจะบอกคนรอบข้างเสมอว่า บรูซคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ เธอบอกว่าเขาเป็นคนดีและดูแลเธอกับลูกๆอย่างดี บรูซรักและใส่ใจ Sheree ดูแลเธอเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงเลยทีเดียว มาต่อกันในวันเกิดเหตุค่ะ วันนั้น Sheree อยู่ที่บ้านกับลูกๆของเธอและเพื่อนสองสามคน เธอจึงไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ Sheree มีข้อสงสัยหนึ่งข้อว่าอาจจะเป็นอดีตแฟนเก่าของเธอที่เป็นผู้ต้องสงสัย เธอบอกตำรวจว่าจอห์นฮัตชินสันติดเงินบรูซอยู่หลายพันเหรียญ Sheree บอกว่าจอห์นมีเรื่องกับบรูซเรื่องเศษวัสดุที่ถูกขโมยไปใน junkyard และเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายยางให้ลูกเลี้ยงจอห์นในราคา ยี่สิบ เหรียญอะไรประมาณนี้ ซึ่งตำรวจรับฟังไว้ และมาสอบถามจอห์นทีหลังว่าช่วงเกิดเหตุเขาอยู่ที่ไหน แต่ไม่มีใครเป็นพยานให้เขาได้ในวันเกิดเหตุ เขาจึงยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลักของคดีนี้ ตำรวจพาเขาเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาฆาตกรรมบรูซจริงหรือไม่ ระหว่างที่เข้าเครื่องจับเท็จ จอห์นมีอาการเหมือนคล้ายจะเป็นลมจนต้องจับส่งโรงพยาบาล หน้ามืดตาลาย ผลออกมาเขาไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ ตำรวจจึงตัดสินใจไปค้นบ้านของจอห์นเพื่อค้นหาอาวุธฆาตกรรม รอยเลือด หรือแม้กระทั่งเงินที่หายไป คดีนี้เงียบหายไปเป็นเดือน ไม่มีความคืบหน้าใดๆ จนมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คดีเปลี่ยนแปลงไป คือมีการสอบสวนคดีฆาตกรรมที่อยู่ห่างจากที่นี่ไป เจ็ดร้อย ไมล์ที่แคนซัสซิตี้ มิสซูรี มีอดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนคดีฆาตกรรมถูกพบเสียชีวิตที่บ้าน ชื่อของชายคนนั้นคือเจอรี่ แคสซาเดย์ ในมือของเขายังมีหนังสือไบเบิล บนโต๊ะมีใบทะเบียนหย่า วางอยู่ใกล้ๆยังมียากล่อมประสาท ทำให้ทราบว่าเขาได้รับการรักษาความเครียดความกดดัน และที่สำคัญคือที่ถังขยะนอกบ้านตำรวจพบเทปวิดีโอที่มีชื่อว่า For Jerry's Eyes Only สำหรับให้เจอรี่ดูเท่านั้น ปรากฏว่าเป็นวิดีโอของผู้หญิงเต้นยั่วยวน เพื่อนของเจอรี่บอกว่าพวกเขาคิดว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นแฟนเจอรี่ เป็นผู้หญิงที่อยู่ที่ฟลินต์มิชิแกน และแน่นอนค่ะ ชื่อของผู้หญิงคนนั้นก็คือเชอรี เมื่อตำรวจที่แคนซัสโทรหาตำรวจที่ฟลินต์ ตำรวจที่ฟลินต์ทราบทันทีว่าคือเชอรีเดียวกัน ดังนั้นตำรวจจึงเรียกตัวเชอรีมาสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ ตำรวจสอบถามเชอรีว่าเธอรู้จักชายชื่อเจอรี่หรือไม่ เธอปฏิเสธทันที ตำรวจสอบถามเพิ่มเติมว่าเธอได้ส่งเทปวิดีโอไปให้เขา มีภาพยั่วยวน มีการเต้นยั่วยวนในนั้นใช่เธอหรือไม่ เธอปฏิเสธทันที ตำรวจจึงนำหลักฐานมาให้เธอดู เธอยอมจำนนด้วยหลักฐาน และยอมรับว่ารู้จักกับเจอรี่ แต่บอกว่าเขาบ้าคลั่ง เมื่อถูกถามว่าเธอมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเจอรี่หรือเปล่า เธอกล่าวว่าไม่มี มีแค่ทางออนไลน์ ใครๆก็รู้จักและพบกันทางออนไลน์ เชอรีเล่าว่าเธอเจอเขาในคอมพิวเตอร์ chat room แค่บอกว่าเจอโดยบังเอิญเหมือนใครๆที่เขาทำกัน เธอย้ำอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายคอมพิวเตอร์แกะรอยคอมพิวเตอร์ของเชอรีและเจอรี่กู้คืนข้อมูลที่โดนลบออกไปแล้ว มีภาพอย่างน้อย สามร้อย รูปภายใต้ชื่อออนไลน์ของเชอรี ที่น่าตกใจไปกว่านั้น ตำรวจพบการวางแผนพูดคุยคดีฆาตกรรมของบรูซ โดยการวางแผนให้เชอรีโทรหาบรูซช่วงห้าโมงเย็น และบอกให้บรูซโทรหาเธอก่อนกลับบ้าน เธอจะชวนบรูซคุยระหว่างที่เจอรี่เข้ามาจัดการ เชอรีเองเป็นคนที่แนะนำให้เจอรี่หยิบกระเป๋าสตางค์และเงินออกมาจากตัวบรูซ จะได้ดูเหมือนเป็นการปล้นทั่วๆไป เจ้าหน้าที่ให้ผู้บริการทางอินเทอร์เน็ตเช็คช่วงเวลาการสนทนาระหว่างทั้งสองคนเป็นหลักฐาน ซึ่งช่วงเวลาที่ทั้งสองคนใช้ chat room เป็นเวลาที่ตรงกันไม่ต้องสงสัย มาถึงเหตุจูงใจในคดีนี้กันค่ะ หลังจากเชอรีแต่งงานกับบรูซได้แค่หนึ่งเดือน เชอรีเจอเจอรี่ในห้อง chat room เจอรี่กำลังจะจดทะเบียนหย่า ส่วนเชอรีก็อยู่ในการแต่งงานที่ย่ำแย่ไม่มีความสุข ซึ่งดูน่าสงสาร ผลสุดท้ายทั้งสองก็ลงเอยที่การพบกันและกลายมาเป็นแฟนกัน เมื่อต้องแยกจากกัน เชอรีก็สานสัมพันธ์ของพวกเขาด้วยการส่งวิดีโอวาบหวิวและภาพถ่ายผ่านทางอีเมล เวลาต่อมาเชอรีบอกเจอรี่ว่าเธอตั้งท้องลูกแฝดให้เขา โดยเอารูปหลักฐานที่ตรวจการตั้งครรภ์จากหลายปีก่อน ถึงแม้แต่ภาพอัลตราซาวด์ของหลายปีก่อน มาทำให้ดูเหมือนเป็นลูกเธอ และก็โกหกว่าบรูซอยู่ในแก๊งเป็นพ่อค้ายาและแม้กระทั่งทำร้ายร่างกายของเธอ อยู่บ่อยๆ เป็นประจำ สุดท้ายเธอยังโกหกอีกว่าบรูซทำร้ายร่างกายเธออย่างรุนแรง จนเธอต้องแท้งลูกแฝดไปโดยปริยาย ไม่น่าเชื่อ การทำให้ผิดเป็นถูกทำให้เจอรี่มองบรูซเป็นคนร้าย Sheree ทำให้เจอรี่รู้สึกว่าเขาควรจะต้องช่วยโดยการกำจัดบรูซให้พ้นทางไป และสิ่งที่ไม่คาดฝันคือ หลังจากสองอาทิตย์ที่เขาฆ่าบรูซไปแล้ว Sheree กลับตีตัวออกห่างจากเขาไม่ติดต่อไม่สนใจเขาอีกเลย ที่หนักไปกว่านั้นคือเธอมีแฟนใหม่ทำให้เจอรี่เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วว่าถูกหลอกใช้ นี่คือเหตุผลที่เจอรี่ฆ่าตัวตายและทิ้งจดหมายอธิบายไว้ว่า Sheree มีส่วนรู้เห็นการฆ่าบรูซ สุดท้ายในคดีนี้เมื่อปี สองพัน ปลายปี Sheree ก็พบว่ามีความผิดในฐานสมรู้ร่วมคิดและฆ่าคนแบบไม่ได้วางแผนหรือ Second Degree Murder เธอถูกส่งเข้าเรือนจำแบบจำคุกตลอดชีวิต ก็จบลงไปแล้วค่ะ คดีฆาตกรรมเรื่องแรกที่นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าผู้ฟังทุกคนจะชอบนะคะ ทุกคนสามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์ได้นะคะ แอดมินจะยินดีมากเลย ถ้ามีใครคอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กัน ยังไงวันนี้ต้องขอโทษด้วยหากพูดจาไม่ชัดหรือออกเสียงไม่ชัดเจน กราบขออภัยมาด้วยค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ลาก่อนค่ะ สวัสดี ค่ะ
I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys. Follow.